สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันจันทร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2555 นี่คือรายการดังตฤณวิสัชนา ผมดังตฤณมาตอบคำถามให้คุณเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงทุกคืนวันจันทร์พุธและศุกร์เวลา 3 ทุ่มตรงเพื่อจะทักทายไถ่ถามเข้ามาในรายการนะครับให้เข้าไปที่ facebook.com/dungtrin dungtrin เพื่อจะ ได้ สอบถามเข้ามาเนี่ยนะคือ ต้อง อาจจะต้องเรียนให้ทราบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ได้รับทางอื่นนะครับก็คงจะเป็นทาง status ปัจจุบันล่าสุดของคืนวันจันทร์ พุธแล้วก็ศุกร์เท่านั้นนะครับหลายท่านก็อาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่ทราบนะก็ขอเรียนไว้นะครับ เนื่องจากว่าถ้ารับคำถามจากทางอื่นแล้วจะต้องตอบมากเกินไปเนี่ยบางทีมันไม่ทันนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้นานมันไม่เหมือนกับการ on air นะที่อาทิตย์หนึ่งจันทร์พุธศุกร์เนี่ยมันทำได้จริงแล้วก็ทำได้ยาวนะครับ คำถามแรกของคืนนี้น้องบุ้ง บอกมานะครับว่าน้องแอลนิพาพรฝากถามมาค่ะ ได้ดูการบรรยาย ผ่าน YouTube นะ ว่าวิทยากรเป็นผู้เชี่ยวชาญ จะจบด้านสมองมาจากต่างประเทศแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเขายิงคำถามกับผู้ฟังว่าทุกคนเคยเจออุบัติเหตุไหมเช่นตัดสินใจ แต่งงานไปสุดท้าย ก็ไม่รอดนะต้องหย่า ตัดสินใจพลาดพลั้งกับชีวิตเนี่ยนะแล้วก็คนที่เรารักเสียชีวิตจากไปและอื่นๆแล้วทันใดนั้น มันก็ปิ๊งขึ้นมาในหัวว่าคนอื่นก็เคยพลาดผิดเหมือนกับเรานี่นา แล้วเหมือนจิตมันเด้งออกมาเป็นผู้ดู เสมือนเห็นภาพความล้มเหลวของตัวเองปรากฏอยู่บนแผ่นฟิล์มนะ บนฟิล์มถ่ายหนังสมัยก่อนเป็นฉากๆแล้วมันก็ get นะคือเกิดความรู้สึกว่าเข้าใจเลยว่ามันเป็นต่างหากจากตอนนี้คืออดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันคนละ โลกกันแล้วคนละช่วงเวลาคนละมิติกันนะครับแล้วก็จิตมาอยู่กับปัจจุบัน ใจมันก็รำพึงว่านี่เรา มันรำพึงว่านี่หรือที่เขาว่าชีวิตติดกรรม เพราะใจมันยังไปยึดเห็นว่ามันเป็นเรื่องของเรา เพราะคำว่าของเรา นะ ปัญญาลักษณะแบบนี้ถ้ายังไม่หลุดพ้นจะได้ติดตามข้ามภพข้ามชาติต่อไปได้ไหม การที่เราจะ เห็นความไม่เที่ยงหรือเห็นนะความไม่ต่อเนื่องกันระหว่างอดีตกับปัจจุบันหรือจะเห็นอะไรที่มัน มีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาชัดเจนไปกว่านั้นก็ตามนะครับ หรือว่าน้อยกว่านั้นก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าเป็นปัญญาในลักษณะที่เกิดความเข้าใจเกิดความรู้นะรู้ซึ้งถึงลักษณะที่อะไรอะไรเนี่ยมันแสดงความไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยนะครับก็ จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าอนิจจสัญญาหรือว่าอนัตตสัญญานะขึ้นอยู่กับว่า อะไรปรากฏเด่นถ้าหากว่าอนิจจสัญญาปรากฏเด่นเนี่ยนะก็ถือว่าเป็น ผู้ที่มีความสามารถที่จะถอนออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นได้ระดับหนึ่งนะแต่ถ้าหากว่าเป็นอนัตตสัญญาเนี่ยนะติดจิตติดใจไปว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยก็มีความโน้มเอียงที่จะ ได้ถึงมรรคถึงผลนะเพราะว่า ไปถึงที่สุดแล้วเนี่ย ก็ จะ อนัตตสัญญาเนี่ยนะหรือว่าความรู้สึกที่มันชัดเจนว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยนะตัวเนี้ยมันเป็น ประตูเข้าถึงมรรคผลได้ อย่างดีนะครับ คืออนิจจสัญญาเนี่ยใครๆมันก็มีทั้งนั้นแหละ เวลาที่แก่ตัวลงไป มันเกิดความรู้สึกว่าไอ้อะไรอะไรที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเรื่องหลอกมันเหมือนเรื่องที่ผ่านมาเหมือนฝันแล้วก็หายไปเหมือนฝันนะแต่ไอ้ความเข้าใจในเรื่องของอนัตตาเนี่ยมีแต่คนที่ ได้ฟังได้ยินจากพระศาสดาอย่างพระพุทธเจ้าเท่านั้นถึงจะเกิดความ รู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งได้นะจริงๆแล้วเวลาที่จะเกิดมรรคผลเนี่ยนะเขา จะในพระคัมภีร์เนี่ยจะ เหมือนกับบอกไว้นะครับว่ามันมีทางเข้า3ทางคือเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เที่ยงมีอนิจจสัญญาที่แก่กล้าหรือเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นทุกข์ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เรียกว่าเป็นทุกขสัญญานะแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรม รวมตลอดไปจนถึงนิพพานเนี่ยนะคือหมายถึงว่าท่านใช้คำ ระบุชัดเจนว่า สังขารและอสังขารธรรมทั้งปวงเนี่ยเป็นอนัตตานะครับ ก็ ด้วยความรู้สึกชัดเจนนะว่าไม่เที่ยงไม่สามารถทนอยู่ได้หรือว่าเป็นอนัตตาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยทำให้บรรลุธรรมได้แต่ว่าสิ่งที่ มันชัดเจนว่าเป็นเอกลักษณ์ของพุทธศาสนาก็คืออนัตตสัญญานะ คือถ้าถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าไม่เที่ยงไป สักขนาดไหนแต่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของอนัตตาอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะถอดถอนความเห็นผิดว่านี่เป็นตัวเป็นตนได้มันจะยังรู้สึกอยู่นั่นร่ำไปนะครับว่านี่เป็นบุคคลนี่เป็นเรานี่เป็นเขานะต่อเมื่อมีความเข้าใจมีความรู้ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเราอยู่นี้ประกอบประชุมอยู่ด้วยเพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนะแล้วประกอบประชุมอยู่กับจิตวิญญาณที่ถือครองอยู่นะชั่วคราวไม่ได้มีตัวไม่ได้มีตนไม่ได้มีบุคคลไม่ได้มีเราเขาไม่ได้มีชายไม่ได้มีหญิงนะแล้วก็ฝึกโดยการที่เห็นนะว่าอะไรอะไรที่มันกระทบกระทั่งให้เกิดความรู้สึกขึ้นมาเป็นปฏิกิริยาทางใจเดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ชังเดี๋ยวก็มีความรู้สึกเป็นสุขบ้างเดี๋ยวก็มีความรู้สึกเป็นทุกข์บ้างเนี่ยนะมันไม่เที่ยงไปทางนั้นพอไม่เที่ยงเนี่ยต้องมีความเข้าใจต่อไปว่าที่ไม่เที่ยงก็เพราะว่า มันทนอยู่ในสภาพเดิมๆไม่ได้ ลักษณะพื้นฐานโดยธรรมชาติไม่มีอะไรที่ทนอยู่ได้และที่ทนอยู่ไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นอนัตตาพอหลุดจากไอ้ความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนได้นั่นแหละถึงจะถึงมรรคถึงผลกันนะไม่ใช่ว่าเห็นความไม่เที่ยงอย่างเดียวเห็นว่าอะไรอะไรมันเหมือนของหลอกแล้วจะบรรลุธรรมกันได้นะครับสรุปแล้วก็คือว่า ถ้าหากว่าได้สั่งสมแม้เพียงปัญญามีความเข้าใจว่าอะไรอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นอนัตตาเนี่ยนะก็ จะติดตัวข้ามภพข้ามชาติได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าการที่เราเกิดไอ้ นิมิตนะว่าทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยนะมันเป็นคนละยุคกันเป็นคนละมิติกันเป็นคนละช่วงเวลากันไม่เหมือนกันไม่ใช่ตัวตนเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สั่งสม อนิจจสัญญานะที่พร้อมจะพัฒนาขึ้นไปเป็นอนัตตสัญญาคือถ้าหากว่าปราศจากความรู้ความเข้าใจทางพุทธศาสนาที่เข้าไปอธิบายตัวเองได้ว่าที่จะยืนยันกับตัวเองได้ว่านั่นน่ะเป็นอนัตตานะมันก็ไม่สามารถที่จะ เข้าถึงมรรคถึงผลได้ต่อเมื่อมีสัมมาทิฏฐิคือมีตัวที่ คำอธิบายนะครับว่าที่มันไม่เที่ยงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอนัตตา ตัวจิตที่มันสามารถเข้าถึงความปล่อยวางว่านี่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนได้ตัวนี้ถึงจะ บรรลุถึงมรรคถึงผลได้อันนี้ผมอธิบายอีกทีนะเพราะเมื่อครู่อาจจะ ยังไม่ชัดเจนนะคือการที่จะเข้าถึงมรรคถึงผลได้เนี่ยนะจะต้องเข้าผ่านทางอนิจจสัญญาหรือว่าทุกขสัญญาหรือว่าอนัตตสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคือมีญาณอย่างรู้ว่าไม่เที่ยงหรือว่ามีญาณอย่างรู้ว่าทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้หรือว่า มันเป็นอนัตตามีอะไรมาประกอบประชุมกันชั่วคราวนะ แต่ถ้าหากว่ามีเพียงความรู้สึกเฉยๆว่าไอ้ อย่าง คนพออายุมากขึ้นนะครับ เห็นว่าชีวิตที่ผ่านมาเป็นของไม่เที่ยงแค่นี้มันไม่สามารถบรรลุธรรมได้เพราะว่ายังไม่ใช่ ความเห็นว่าไม่เที่ยงโดยพื้นฐานความเข้าใจว่ามันเป็นอนัตตานะครับมันไม่สามารถถอดถอนอุปทานได้แต่ในกรณีที่เราสามารถเห็นนะจะด้วยสาเหตุอะไรมากระตุ้นก็แล้วแต่นะว่าไอ้อดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันมันคนละตัวกันแล้วสามารถที่จะ ลิงก์คือโยงกันได้นะกว่าความรู้ความเข้าใจว่านั่นไม่มีตัวตนนั่นไม่ใช่ตนนะไม่มีอัตตาอยู่ที่ไหนมีแต่อนัตตานะที่แสดงตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสั่งสมอนิจจสัญญาที่จะนำไปสู่อนัตตสัญญาในแบบของพุทธได้ซึ่งมันติดตัวข้ามภพข้ามชาติได้เช่นกันนะครับเอาละคิดว่าน่าจะ ตอบ คำถามนะถ้าใครฟังไม่เข้าใจอาจจะ ฟังไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานก่อนก็แล้วกัน คำถามต่อมาของคุณโอ๊ตนะครับถ้าคนที่เรารักไปเป็นของ สวรรค์ อันนี้ผมเข้าใจว่าคงจะอ่านถูกนะถ้าคนที่เรารักไปเป็นคนของสวรรค์ เขาจะห่วงเรามากหรือน้อยอย่างไร หมายถึงถ้าหากว่าไปเป็นเทวดานางฟ้าแล้วเนี่ยนะเขาจะย้อนกลับมามีความรู้สึก กับคนในโลกนะที่เคยเป็นญาติที่เคยมีความสนิทชิดเชื้อกันมากน้อยแค่ไหนนะคงจะเป็นแบบนั้นที่ เป็นโจทย์ตั้งมาก็อย่างนี้ก็แล้วกันคือเคยมี คนถามคล้ายๆอย่างนี้แล้วก็มีการตอบไปนะครับ ที่มันคล้ายคลึงกันกับน่าจะเข้าเป้ากับคำถามนี้แหละคือว่า ถ้าสมมุติ สวรรค์มีจริงทำไม ญาติญาติเนี่ยนะถึงไม่กลับมาบอกถึงไม่กลับมาคุยกัน นะ ก็มีผู้ตอบไว้ว่า นะถ้าหากว่าขึ้นจากหลุมคูดมูดได้แล้วเนี่ยนะคือหมายความว่าถ้ามีถัง นะที่เต็มอุดมไปด้วยอึฉี่นะครับแล้วก็มีคนที่ลอยคออยู่ในนั้นเยอะแยะนะเคยมีความสนิทคุ้นเคยกันอยู่ในถังคูดถังมูดแล้วมีใครสักคนหลุดขึ้นไปนะอยู่ในที่ที่แห้งสบายนะเขาจะมีแก่ใจอยากกลับมาที่ ถังคูดมูดนั้นอีกไหมนะจริงๆแล้วอันนี้เป็นคำเปรียบเปรยเท่านั้นแหละจริงมันไม่ถึงขั้นที่ว่าจะกลับมาไม่ได้มันน่ารังเกียจอะไรขนาดนั้นเพราะว่าคนทั่วโลกนะครับก็มีประสบการณ์รายงานตรงกันว่าได้พบกับญาติที่ล่วง ที่ สิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยกลับมาพูดคุยด้วยบางทีก็มาแสดงให้เห็นฉากสวรรค์นิมิตสวรรค์อะไรต่างๆแต่ว่า ไม่ใช่ทุกราย ซึ่งพอไม่ใช่ทุกรายเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ไม่สามารถเชื่อได้ว่าเป็นแค่อุปทานของคนที่คิดถึงญาติมากเกินไปหรือเปล่านะถ้าหากว่า กลับมากันทุกคนอย่างนี้ยืนยันได้เป็นวิทยาศาสตร์เลยว่านะญาติพี่น้องที่ล่วงไปแล้วเนี่ยนะกลับมา ทุก มาหาญาติทุกกันทุกคนเนี่ยนะเป็นของแน่นอนว่าสวรรค์มีจริงนะ การที่เราจะไป มองนะครับว่า เขาขึ้นไปแล้วจะยังมีความห่วงมีความหวงมีความอาลัยยึดติดยินดีกันแค่ไหนเนี่ยก็ดูจากตรงนี้แหละว่าเขาสามารถที่จะ มีความรู้สึกเท่าเดิมหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีความรู้สึกเท่าเดิมนะ ก็คงจะมีความพยายาม ที่จะติดต่อกลับมาอีก แล้วถึงแม้ว่าจะอยากติดต่อมามีความพยายามที่จะติดต่อมาก็ต้องตั้งข้อแม้อีกว่านะมีฤทธิ์มากพอหรือเปล่า ซึ่งเทวดาแต่ละตนเนี่ยนะก็มีบอกไว้ในพระคัมภีร์นะครับว่าฤทธิ์ไม่เท่ากันความสามารถต่างๆไม่เท่ากัน ไม่ใช่ว่าอยากจะมาแล้วได้มาเสมอไป มันมีเรื่องของ ความสามารถที่จะสื่อสารหรือว่าความเหมาะสมที่ กรรมและวิบาก มาเปิดช่องให้นะส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ มีการบอกเล่ากันมานะทั่วโลกเนี่ยเวลา จะคนที่ล่วงผ่านโลกนี้ไปแล้วจะกลับมาติดต่อกับญาติอีกเนี่ยมักจะเข้ามาในช่องทางของความฝัน ซึ่งการที่ เข้ามาในช่องทางของความฝันเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงที่คนฟังเนี่ยจะทึกทัก จะมีความรู้สึกว่านะคงฝันเหลวไหลไปเอง มันเป็นช่องทางที่ทำให้ไม่มีใครเนี่ยสามารถแน่ใจได้ว่ามันเกิดขึ้นจริง เราฝันกันทุกคืนแล้วฝันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ลอยมาแล้วลอยไป ไม่สามารถเอาอะไรมายืนยันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราบอกเล่าให้คนอื่นฟังได้การที่เรา ฝันถึงญาติที่ล่วงไปทุกคืน นะแล้วเกิดความรู้สึกว่าในฝันเนี่ยเต็มไปด้วยความห่วงหาอะไรหรือว่าเต็มไปด้วยความรู้สึกนะที่ยังยึดติดไม่ต่างกับตอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็อาจจะเป็นความห่วงหรือว่าความอาลัยของเราเองก็ได้ นะนี่แหละตรงนี้แหละที่มันเลยไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า ในการที่ญาติ ไปอยู่บนสวรรค์แล้วเขาจะห่วงเราหรือว่าเราเป็นไฟ อยากจะให้เขากลับมาเองนะแต่ถ้าตอบตามเนื้อผ้านะครับในพระคัมภีร์เนี่ยนะก็มีบอกไว้เหมือนกันว่าเวลาที่ญาติสิ้นชีวิตไปแล้วไปอยู่บนสวรรค์นะไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องเสมอไปบางทีเป็นเพื่อนเป็น กัลยาณมิตรที่ เหมือนกับปฏิบัติธรรมมาด้วยกันนะครับก็มีความห่วงใยมากบางคนเนี่ยไปอยู่ถึงพรหมโลกมองย้อนกลับมาว่าเพื่อนสหธรรมิกที่ปฏิบัติธรรมมาด้วยกันเนี่ยยังอยู่ดีหรือว่าปฏิบัติกันย่อหย่อนมีความภาคเพียรเพียงใดนะพอเห็นเพื่อนย่อหย่อนไม่มีความภาคเพียรก็ลงมากระตุ้นเตือนหรือลงมาช่วยหรือแม้กระทั่งว่านะเพื่อนที่ปฏิบัติธรรมมาด้วยกันเนี่ยตายไปแล้วไปอยู่ภพอื่นนะหรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยังตามไปห่วงตามไปตักเตือนตามไป ช่วยเหลือนะครับ ในยามที่พรรคพวกเนี่ยเกิดความเห็นผิดอย่างที่ ในอรรถกถาเนี่ยก็จะมีเล่าเรื่องของพระพาหิยะซึ่งนะไปปฏิบัติธรรมกับพรรคพวกนะ สมัยนั้นเนี่ยท่านเห็นว่าพุทธศาสนา ในยุคครั้งกโน้นเนี่ยนะเสื่อมลงทุกทีเสื่อมถอยลงทุกทีก็เลยเหมือนกับพากันไปอยู่บนยอดเขาแล้วก็ นะเจ็ดท่านนะแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าถ้าหากยังไม่บรรลุอรหัตผลก็จะไม่ลงจากเขาให้ตายไปเลยนะถ้าจะลงจากเขาก็ด้วยวิธีเดียวคือสำเร็จอภิญญาได้อรหัตผลแล้วก็เหาะลงไปนี่อันนี้เป็นความตั้งใจเสร็จแล้วก็มี พระอรหันต์เกิดขึ้นได้แค่ องค์เดียวหรืออะไรทำนองนี้นะและส่วนอีกท่านหนึ่งก็ไปเป็นพระอนาคามีอยู่บนสุทธาวาสบนชั้นพรหมโลกนะครับก็มองย้อนกลับมาเห็นว่าพรรคพวกที่เหลืออยู่ก็กระจัดกระจายแตกตายแยกย้ายกันไปตามวาสนาแล้วก็มีท่านพาหิยะนี่แหละที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะแล้วก็ เหมือนกับไปหลอกลวงชาวบ้านเขาด้วยการที่ ไปสมมติตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์คือเรือแตกแล้วก็เหมือนกับเสื้อผ้าหลุดลุ่ยชาวบ้านเห็นนึกว่าโอ้ปลงได้แล้วนะ <laughs> ไม่มีเสื้อไม่ต้องใส่เสื้อผ้านะทั้งที่รูปร่างหน้าตาดีก็นึกว่าเป็นพระอรหันต์กันถ้าท่านเห็นชาวบ้านมา กราบไหว้บูชานะ ก็สวมรอยบอกว่าข้านี้แหละเป็นพระอรหันต์จริง เพื่อนอยู่บนพรหมโลกก็มาตักเตือนนะครับว่าทำแบบนี้มันผิดมันไม่ถูกต้องนะ แล้วก็รวมทั้งบอกด้วยว่าพระพุทธเจ้าองค์จริงเนี่ยอุบัติแล้วแล้วก็ให้ไปเรียนธรรมะกับท่าน นี่อันนี้ก็ จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าก็เป็น สิ่งที่เราสามารถ ที่จะใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิงนะครับว่าพระพุทธศาสนา ชี้ให้เห็นนะว่าแม้ว่าจะ ตายไปแล้วแล้วก็ไปอยู่บนสวรรค์หรือว่าพรหมโลกมีสิทธิ์ที่จะ มีความห่วงมีความอาลัยมีความ ปรารถนาดีกับ ผู้ที่อยู่ข้างหลังนะทิ้งไว้บนโลกนี้หรือแม้กระทั่งว่าจะข้ามภพข้ามชาติไปแล้วไปเป็นอื่นแล้วก็ยังตามไปดูแลได้อันนี้ก็เป็น คำตอบนะครับ คำถามต่อมา เดี๋ยวขอ refresh นิดหนึ่ง คำถามต่อมาของ คุณกัญญารัตน์นะครับการปล่อยวางการไม่คิดถึงสิ่งที่ทุกข์หรือคิดถึงความทุกข์ให้น้อยที่สุด ที่เราต้องเริ่มจากอะไรก่อน และทำยังไงให้คิดถึงเรื่องทุกข์น้อยที่สุด นะความทุกข์ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เป็นทุกข์อย่างหนักนะก็ขอให้มองว่าใจเนี่ยมันยึดเรื่องนั้นๆอย่างเหนียวแน่นคือพุทธศาสนาเนี่ยนะชี้เข้ามาที่อาการของใจ เป็นสำคัญเลยตรงนี้นะว่าใจยึดหรือไม่ยึดถ้าหากว่ายังยึดอยู่ท่านเรียกว่ามีอุปทาน อุปทานเนี่ยในความหมายนะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือสำคัญผิดซึ่งมันก็เป็นความสำคัญผิดจริงๆแต่โดยอาการของใจเนี่ยนะโดยศัพท์ของอุปาทานที่ใช้ในพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงอาการยึดมั่นถือมั่น หลงยึดมั่นถือมั่นแบบสำคัญผิดนะนึกว่าอะไรนั้นเนี่ยมันเป็นของของตัว อะไรนั้นมันเกี่ยวข้องกับตน ด้วยความยึดมั่นถือมั่นลักษณะของจิตที่มันกำอะไรอย่างหนึ่งแน่นนะยิ่งยึดมากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสิ่งที่ มันไม่น่าชอบใจมันเป็นสิ่งที่น่าขัดเคืองยึดเข้าแล้วมันมีแต่ความทุกข์นะส่วนถ้าหากว่าเรายึดสิ่งที่น่าพอใจบุคคลอันเป็นที่รักหรือว่าข้าวของอันถูกอกถูกใจอย่างนี้ยึดแล้วดูเหมือนกับว่ามีความสุขแต่ว่าเป็นความสุขในแบบที่จะเป็นเชื้อของความทุกข์เมื่อต้องพรากจากเพราะว่าพุทธศาสนานะครับบอกว่าทุกอันดับต้นๆทุกอันดับหนึ่งนะก็คงไม่พ้นจากการพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักหรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งของที่ เราพิศวาสมากยิ่งพิศวาสเท่าไหร่ยิ่งมีต้นเหตุยิ่งมีเชื้อของความทุกข์มากขึ้นเท่านั้นทวีเป็นเงาตามตัวนะพูดง่ายๆว่ารักมากก็ยึดมากยึดมากก็เป็นต้นเหตุของทุกข์มากนะครับถ้าหากว่าเรามองนะอาการของใจ ว่ามันยึดมั่นถือมั่นมากแล้วมีความทุกข์มากอย่างนี้ด้วยความเข้าใจอย่างนี้นะแล้วเล็งไปที่อาการของจิต เราจะเห็นว่า ตราบใด ที่ใจมันยังมีอาการยึดอยู่ ตราบนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่คิดถึงสิ่งที่เรากำลังยึดนะสิ่งนั้นเนี่ยอย่างไรอย่างไรก็ต้องผลิตความคิดขึ้นมา คือตัวอาการยึดสิ่งนั้นเนี่ยอย่างไรนะครับก็ต้องผลิตไอ้ความรู้สึก จะเป็นสุขจะเป็นทุกข์หรือว่าจะเป็นความคิดแย่ๆหรือเป็นความคิดดีๆอะไรก็แล้วแต่มันจะยืนพื้นอยู่บนสิ่งที่เรายึดไว้นั้นนะอย่างเช่นถ้าหากว่า ข้าวของแตกพังไป แล้วเรา ยังมีใจที่ยึดอยู่กับไอ้ข้าวของนั้น ยังไงยังไงนะความคิดมันก็ต้องออกมาว่าเสียดายจังโธ่เอ้ยเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีใครไปปัดตกถ้าตอนนั้นเอาขึ้นที่สูงกว่านี้นะมันจะมีสมมุติขึ้นมาสารพัดแล้วก็เสียดายอดีตเสียดายที่ไม่อย่างนั้นเสียดายที่ไม่อย่างนี้นะแล้วยิ่งเกิดความเสียดายแล้วก็ไปสมมุติมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีอาการ เพ้อนะยิ่งมีอาการเหมือนจะคลุ้มคลั่งมีอาการเหมือนกับว่าอยากจะย้อนเวลากลับไปให้ได้เนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นทุกข์ต่อทุกข์นะพอจินตนาการขึ้นมาถึงสิ่งที่มันล่วงไปแล้วหรือว่าไปพยายามสมมุติในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยใจมันก็ยิ่งมีความกระสับกระส่ายมีความเร่าร้อนมีความรู้สึกว่ามันไม่สามารถจะถอนออกไปได้เพราะว่า เหมือนกับอาการของจิตเนี่ยนะอาการของใจเนี่ยแทนที่มันจะค่อยๆคลายออกมาตามเวลาที่ผ่านไปมันกลับกลายเป็นว่ายิ่งคิดมันยิ่งไปผูกพันยิ่งไปกำให้มันแน่นขึ้นจากเดิมที่สมมุติว่า กำแน่นอยู่5ยิ่งคิดขึ้นมามากเท่าไหร่นะมันก็กลายเป็นกำ6กำ7กำ8กำ9จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งนะกำ10เนี่ยกำเต็มที่กำแบบไม่มีช่องว่างไม่มีโอกาสให้ปล่อยออกมาเลยเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงนะความยึดมั่นเหนียวแน่นจนเกินกว่าจะ ถอดถอนออกมาได้ถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาถามหาวิธีเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเอาละแต่ถ้าหากว่าดูจากหลักการเจริญสติของพุทธศาสนาเนี่ยท่านให้ทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเรา ทำความเข้าใจง่ายๆนะว่าทุกข์หรือว่าไออาการที่มันมีความกระสับกระส่ายมีความร้อนมีความ ไม่สามารถที่จะอยู่เย็นได้ของจิตเนี่ยนะเป็นเพราะว่ายึดเปล่าๆแล้วเกิดความรู้สึกว่ามันทุกข์ไปเปล่าๆไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนี่คือทำความเข้าใจเป็นอันดับแรกก่อนนะครับนี่ คุณกัญญารัตน์ถามถึงว่าต้องเริ่มจากอะไรต้องเริ่มจากความเข้าใจเพราะถ้าหากว่าไม่เข้าใจธรรมชาติของจิตแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีลำดับการปฏิบัตินะที่จะถูกฝาถูกตัวส่วนใหญ่จะไปเริ่มกันจากอุบายนะให้คิดอย่างโน้นให้ทำอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นการเหมือนกับปลอบประโลมเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแต่ถ้าหากว่าเราทำความเข้าใจว่าทั้งหลายทั้งปวงมันมีแค่จิตยึดกับจิตปล่อยมีอยู่แค่สองอย่างนี้นะเราก็จะได้ หลักการปฏิบัติแนวทางการปฏิบัติที่เป็นสากล ใช้ได้ตลอดชีวิตที่เหลือนะหลังจากที่เราเข้าใจได้แล้วว่าจิตมีแต่ยึดกับปล่อยเราก็ตั้งคำถามตั้งโจทย์ว่าทำอย่างไรจิตมันถึงจะมีอาการปล่อยมีอาการคลาย พระพุทธเจ้าตรัสนะว่าอนิจจสัญญาหรือว่าไอ้ความเห็นว่าไม่เที่ยงสามารถครอบงำความสุขความทุกข์ทั้งปวงหรือแม้กระทั่งอุปทานสำคัญมั่นหมายผิดๆนะคือพูดง่ายๆว่าอาการยึดมั่นถือมั่นเนี่ยนะมันจะสู้อาการเห็นความไม่เที่ยงไม่ได้ ถ้าจิตเห็นอยู่ถ้าจิตจดจ่อเห็นความไม่เที่ยงไม่เท่าเดิม ไม่ว่าจะเห็นอะไรก็แล้วแต่นะ ไอ้อะไรอย่างนั้นเนี่ยมันจะคลายออก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราสังเกตอยู่ว่า เรามีความทุกข์เรามีความอึดอัดในนาทีนี้ สมมติว่าบอกตัวเองว่ายึดมากทุกข์มาก ลองสังเกตว่านาทีต่อไป นะ อยู่คือนึกลึกขึ้นมาเล่นๆดูขึ้นมาเล่นๆเนี่ยว่ามันยึดเท่าเดิม มันทุกข์เท่าเดิมหรือว่ามันน้อยลง การที่เราค่อยๆเห็น ไปทีละนิดทีละนิดนะสังเกตเข้ามา ว่าอาการยึดอาการแน่นอาการเค้นอาการเหมือนกับโศกเศร้า อยากคร่ำครวญหรือว่าอยากที่จะ รินน้ำตาออกมาเนี่ย มันมีไม่เท่าเดิมในแต่ละนาที เราจะค่อยๆเกิดปัญญา นะตัวปัญญาเนี่ยที่เห็นว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยนะจะทำให้จิตเกิดอาการคลายคือมันจะรู้ขึ้นมาเองว่ากำอยู่เหมือนมือกำอะไรเปล่าๆเนี่ย นะเป็นอาการอย่างหนึ่ง แล้วพอกำไปแล้วไอ้ของที่กำอยู่มันไม่เที่ยงเนี่ยมันเหมือนกับ กำก้อนอะไรที่มันเปลี่ยนรูปได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วจะกำไปทำไม มันก็จะมีอาการเหมือนกับปล่อยมือคลายมือออกมา ตามธรรมชาติธรรมดาของจิตที่ฉลาดขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอให้ลองดูกันแล้วกันแค่ลองแค่นี้แหละว่าสังเกตความยึดนะว่ามันมากหรือว่ามันน้อยถ้าสังเกตเป็นนาทีได้ก็สามารถจะสังเกตเป็นลมหายใจได้แต่ละลมหายใจเนี่ยความยึดไม่เท่ากันนะครับเอาละคืนนี้คงต้องลากันที่ตรงนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์ขอให้เจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านครับ